ติ๊กตอก นายกรัฐมนตรี ไม่ได้เดินตลาดแบบผมนะครับ ไม่รู้เรื่องเลยว่าตอนนี้9 ปีมานั้นภายใต้การปกครองของคสช.เนี่ย ธุรกิจทั้งหลายเนี่ยมันเจ๊งหมดแหละครับท่านที่เคารพให้เช่า นวดก็ปิดร้านแว่นตา ร้านกาแฟนี่เจ๊งพินาศหมดเลยครับท่านที่เคารพเพราะฉะนั้นเมื่อคนแบบ นักธุรกิจหมู่บ้านจัดสรรที่เอารัดเอาเปรียบประชาชน มาเป็นนายกรัฐมนตรีสืบต่อกับข้าราชการที่ปล้นอำนาจมามันก็ไม่รู้เรื่องปัญหาของประชาชนหรอก ใครที่สะท้อนปัญหาแบบผมก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกอ่อนซ้อ รัฐบาล ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพคุณจักรีสุวรรณสารนี่เพื่อนผมนะ รัฐบาลเบี้ยวแกนะ ขนแรงงานจากประเทศลิเบียหลังจากเกิดวิกฤต อำนาจของประธานาธิบดีมูฮัมหมัดกัดดาฟี รัฐบาลเป็นหนี้แก200 ล้านนะไม่ยอมจ่ายกันเลยขนแรงงานมาเกือบหมื่นคน ถึง 30,000 คนนะ เพื่อที่จะเป็นไปตามข้อตกลงรัฐบาล ประเทศไทยนี่รัฐบาลเนี่ยจะเบี้ยวเอกชนเสมอแหละครับพอทำให้สำเร็จ ไปเบิกเงินก็เหมือนนิพนธ์บุญญามณีแหละ ต้องติดคุกตั้งหลายปี เพราะเบี้ยวครับ นี่คือความจริงที่รายการทั้งหลายไม่ค่อยนำเสนอ เพราะฉะนั้นแรงงานที่อิสราเอลเนี่ยผมก็พยายาม ซักถามพวก บอกว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไงแกบอกว่าปัตตานีกับประจวบคีรีขันธ์นะ ยะลากับ นครราชสีมาเนี่ยมันคนละที่กันเลยแล้วการสงครามระหว่างแขกกับยิวนี่มันเป็นสงครามมาราธอนยืดเยื้อยาวนาน พอมีเงื่อนไขบางอย่างที่ตกลงกันระหว่างลูกพี่ก็จะล่อกันเลยนะครับซีเรียเห็นไหมตอนนี้ประธานาธิบดีคนยาวๆที่เหมือนเศรษฐาทวีสินนะ แกเป็นอะไรแกก็อยู่ของแกสบาย วันนี้ประเทศไทยในภาวะเศรษฐกิจประชาชนตกต่ำมากเจ๊งระเนระนาดทุกชนิด9 ปีแล้วอะครับตลาดทั้งหลายก็ถูกปรับเปลี่ยนเป็นตลาดจีนสีเทา เช่นที่ฝั่งธนบุรีตอนนี้ตลาดเล็กๆของคนไทยก็ถูกกลืนไปโดยตลาดจีนสีเทาที่เขานำนักท่องเที่ยวมาเหมามากินกันสบายๆข้อมูลเหล่านี้ครับเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชันก็เหมือนไอ้เสี่ยแป้งนาโนนั่นแหละระบบราชการมันมีแต่เรื่องรับสินบนจึงปรากฏการให้เห็นแล้วก็ปัสสาวะกันอย่างโน้นอย่างนี้ประสิทธิ์เกี่ยวข้องนั่งหัวเราะกำนันนกนั่งหัวเราะ แล้วก็ผับทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องขอใบอนุญาตหรอกเถื่อนไปเลยเพราะว่านายอำเภอรับล้านผู้ว่ารับ2 ล้าน ผู้กำกับรับ2 ล้าน มันเป็นกันเสียอย่างนี้แล้วเราไม่ยอมรับความจริงบอกเอาใบเสร็จมาใบเสร็จบ้ามันเอามาจากไหนอะมันโกงกันทั้งนั้นปปงปปชก็รู้ดีดีไม่ดีก็ไปร่วมผสมโรงในการรับเอี่ยวกับไอ้แป้งนาโนด้วยนี่คือ